นับก่อน เดี๋ยวมา สาธิตการต่อย ทดสอบพลังกำปั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนซ้อมก่อน มาดูตรงนี้ หลอด เลื่อนมาเออพอพี่พูดเสร็จก็เลื่อนมา ส่องใส่ตรงนั้น นะ อ้าว โอ้โห เจ็ดพัน ได้เจ็ดพันครับผม โอ้โหเจ็ดพันนี่เยอะมาก ขอบคุณมากครับแค่นี้แหละครับ